จะดีขึ้นเลยน้ำตาลสะสมไม่เกินหกอืม เข้าใจ เข้าใจมากๆเลย เข้าใจมากๆเลย เอ่อคุณแตงโมสิ่งที่คุณแตงโมเป็นเนี่ยคือก่อนหน้านี้ต้องถามก่อน คนส่วนใหญ่นะคะทุกคน คนที่มีภาวะเบาหวานขึ้นตาล้วนแล้วแต่น้ำตาลสะสมเคยสูงมาก่อน แล้วปัจจุบันลงแล้วนะ คำถามทุกคนจะถามว่า แล้วฉันจะกลับมาเหมือนเดิมไหม แล้วผมจะกลับมาเหมือนเดิมไหม จะกลับมาเห็นเหมือนเดิมไหมเรน่าจะตอบเลยนะว่าไม่เห็นเหมือนเดิม เห็นในสภาพที่คุณแตะเบรกทัน ขออนุญาตสื่อสารตรงเพื่อคุณจะได้เข้าใจตัวเองนะคะ น้ำตาลสะสม ห้าจุดเจ็ด แต่ทำไมยัง ยังเหลือง ยังเหลืองมือเหลืองล่ะครับ ใช่ก็นี่ไงพี่กำลังพูดไงก็เลยพยายามจะบอกทุกคนว่าต้องรีบลดน้ำตาลเท่านั้น